ทำไมหมวกมันดูแบบ
Let's go
รู้ว่า
กำลังขึ้นเรือ คลิปนี้บาสโบเขา request นะครับ
อิงมันหายไปไหนวะเนี่ย ไหนวะ
<laughs>
อยู่ไหนวะอิง
กำลังขึ้น รอแป๊บนึง เนี่ยมาแล้วเนี่ย
เอานี่ไงเอาฟักทองไปกินไหม
ไม่เอา
อ่ะเอาฟักทองมา
ก่อนให้มายังกินไม่หมดเลย
อืม แหวกแหวกนี่อะไรเนี่ยแหวกแหวกเนี่ยฮะ แหวกแหวกกันเลย
บาสโบก็ถามว่า
เริ่มเถอะ
Vindictus เป็นเกมยังไงอ่ะ มันก็เป็นเกมประมาณนั้น
เริ่มเถอะพี่ เออเออเอออ่า กดเริ่มแป๊บ
เกิดอาการกระตุกนิดหน่อย หรือเยอะ
ไม่นิดหน่อยไม่นิดเลย
เออ เวลเก้าจ้า
ดูให้ด้วย
หน้านี้โคตรจืด
เงอะ
<laughs> นี่ เหลือไม่เห็นจะออกเลยลากเกาะไปเลยมั้งเนี่ย
เออ เฮ้ยอยู่ดีๆก็ลื่นลื่นปืนลื่นปืนหัวแตก นั่นไปแล้ว วิ่งไปแล้วเกนจิ โอ้
ฉีกว่า
เหลือ ตายมาตัวแรก เก็บของอยู่
โอ้ย
ไป
จับทุ่ม จับทุ่ม
แล้วพอฮะ
จับทุ่ม เอากระตุก ค้าง
ครับโอ้ย
ค้างทีเดียวนี่ตายหมดเลย
ก็ค้างทีเดียวดิ ก็ใครอะครับทำให้ ดูดูนี่แหละ เฮ้ยมีของเก็บด้วยอีหว่าลืมไม่เห็น
เฮ้ยนี่
เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไป มาตัว อิงครับเดี๋ยวมาเก็บของกันนะครับ
เตะแล้วกระทืบซ้ำ เก็บ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอิงขอดู skill แป๊บ อะไรเนี่ยอันเนี้ยไต้ฝุ่นเนี่ยไต้ฝุ่นเนี่ยกดยังไงวะ กดคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกขวาอะไรวะ โคตรงงคลิกซ้าย
<laughs>
ไปคลิก ไป
ถึงกับรับไม่ได้เลยเลย
ใช่ แล้วก็คลิก อ่าอะไรก็ไม่รู้ทำยังไงอิง
เร็ว
ทำยังไงอ่ะ กดไงอ่ะ
กด เอฟ หก หรือ เอฟ ห้า เอฟ แปด อะไรก็ไม่รู้อะ แถวแถว เอฟ เอฟ นั่นแหละ
ต้องตั้งเองเหรอ
ไม่ต้องตั้ง
มีให้อยู่แล้วแหละ
อ่า มีให้ตั้งหลายท่า
อยากรู้เออ
บอสอยู่แถวนี้แหละมั้ง
หนึ่ง เอฟเปมันตบอ่ะ วัดมา
มาแล้ว
ไม่ทำทำเลยเลย วัดมาแล้ว ก็ อัดโอ๊ยอะไรวะ แล้ว คือ เด็ก ไม่ เฮ้ย
โอ้ยมานาหมดมานาหมด ขอรีมานาแป๊บ
โอ๊ย
โอ้ยแรงกระจกค้าง
ช้า
สิบตัวแล้วจ้า
เออ
เสียงนี่น่าจะตัวเยอะ
มันเยอะจังเลยอีก
หนีดีกว่า โอ้ยโดน
โอ้ย stamina หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อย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 
เยอะหน่อยเยอะหน่อย stamina ว่าจะเปิดหน้า
ดึง
ตัดตัดไม่โดนสักตัว ก็จะมีปรากฏเพิ่มอีกอีก
เก็บของก่อน คุณอาจารย์
มา เอากด X
คุณอาจารย์ มาแล้วเหรอ
มีค่าใหม่โอ้โห
โซโล่เก็บเล็กๆน้อยๆ
โอ้โหยังโหด ไม่ดู
ลาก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 
โอ้ย เออ
จะไม่พูดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดงหมดแดงหมด
เยอะไปไหนไปยิงงุ้ย มันเยอะจังเลย ภารกิจอะไรกันเนี่ย
รู้ว่าจะบอสจะ
โอ้ย มา มากันที่มันจบที่เละ โอ้โหยังจะมี monster เพิ่มอีกเหรอ
มันไกลหนัก
Magic Powder ฟรี เก็บ ของฟรีอ่ะขอเก็บของฟรีกันนะ
มาหรือยังจ้า
เก็บของฟรีเก็บของฟรี
มาเป็นสามตัว
เบียร์
โอ้
มาแล้วอิง จะเอาโบลับ โบลับเลยไปที่เบียร์เมื่อกี้เก็บแล้ว
กลับหน้า
ตั้ง
เยอะจนมั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาน้ำมา บอสมาแล้ว
นั่นโอ้โหมัน เว้ย คิดอะไรครับ ปาหอกทุกวันทุกวันพลาดเป้าโอ้โห
คนละตัว
นั่นพลาดอีก
แดงแดงแดง
เฮ้ย นั่นติดตัน
ขอรีบมาน้ำก่อนนะจ๊ะ
ขา
กว่าจะได้มานี่ช่างลำบากนี่
จุก จากที่มาแล้ว
แต่มาได้นี่โคตรยากลำบาก
มาเล่นกันครับ
นี่ที่แรก
โอ้ย
อ๋อ โอ้ชอบ
ก็ คงจะหาย
มาก็
เล่นอะไรอยู่
สงสัยแล้วนะ
โดนเลย
ว่า
อะไรเอดิทใช่ป่ะ
การเป็นยังไง
เดี๋ยวดิ คนละตัวคนละตัว
โอ้ย
อืม เฮ้ยยิงมีดาบยาวอ่ะ
อะไรนะ
เอาวะ ดาบยาวฟรุตนะสักอย่างอ่ะดอบอ่ะ
มันดอกมาให้เรา
แต่แป๊บนึงดิ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ตัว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 หนึ่งหนึ่งเยกระดือ
ก็คลิปนี้ฝากให้บาสโบแล้วกันนะครับ